ต้องการ เอาความยาวขึ้นห้านิ้ว แต่ถ้าเราวัดดูนะคะห้านิ้ว หมายถึงว่าถ้าเราเอาขึ้นห้านิ้วใช่ไหม แล้วเราก็เอาแขนมาต่อนะ มาต่อเท่าเดิมมาต่อเท่าเดิมลงมาแบบนี้นะ มันเป็นการวิธีที่จะคำนวณให้ง่ายนะคะเนี่ย ถ้าลูกค้าแจ้งมาเสร็จแล้วเราก็จะมาวัดดูความยาวโดยรอบ โดยรอบก็คือจากไหล่นะจากไหล่ จากไหล่เลยจากไหล่เนี่ยลงมานะคะรวมขอบมันจะได้แค่สิบแปดนิ้วครึ่งถึงสิบเก้านิ้วซึ่งแขนผู้หญิงเนี่ยมันจะไม่ได้นะแขนผู้หญิงโดยปกติที่ข้อมือตรงนี้แล้วมันจะถกถกนิดนึงอะนะมันจะประมาณยี่สิบนะคะมันจะประมาณยี่สิบถ้าเป็นเสื้อเชิ้ตเนาะทีนี้ก็เลยแจ้งลูกค้าไปว่าไม่ได้นะพอไม่ได้ปุ๊บเราจะต้องเช็คดูนะคะว่า ถ้าหากว่าเราจะตัดแขนขึ้นเท่าไหร่ให้ได้ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดนิ้วเราก็เอาขอบเนี่ยมาวางนะมันวัดรวมขอบนะคะแล้วเราก็วัดจากไหล่ลงมาเป็นความยาวทั้งสิ้นนะคะเนี่ย เป็นความยาวทั้งสิ้นปุ๊บถ้าเราทำยี่สิบนิ้ว ก็จะประมาณนี้ใช่ไหมคะยี่สิบนิ้วอ่ะ เนี่ย เนี่ยตรงนี้ให้ได้ยี่สิบนิ้ว ตรงนี้นะคะตรงตรงสุดที่ขอบจะวางเนี่ยให้ได้ยี่สิบนิ้วจากไหล่นะคะจากไหล่ทีนี้เราก็จะมาดูว่า เราจะต้องขีด เราจะต้องขีดรอยต่อเนาะรอยต่อประมาณ สิบ สิบเจ็ดนิ้วนิดๆนะประมาณนี้นะคะประมาณนี้ที่เราขีดไว้ เช็คแล้วเช็คอีกนะอย่าไปตัดสินใจทำตัดปุ๊บเลยนะคะ เนี่ย ก็เป็นยี่สิบนิ้วทีนี้เราก็จะมาดูว่ายี่สิบนิ้วเราจากปลายแขนเดิมของลูกค้าขึ้นเท่าไหร่นะมันขึ้นสามนิ้วครึ่งนะคะ แต่ลูกค้าแจ้งมาว่าห้านิ้วห้านิ้วลูกค้าใส่ไม่ได้มันจะเป็นแขน สามส่วน พอเราได้เส้นแรกแล้วนะคะเราก็เอาไม้บรรทัดตั้งฉาก ขีด ขีดแบบนี้กดไม้บรรทัดไว้นะแล้วก็ ขีดด้านล่างเหมือนเดิมเหมือนเดิมทุกอย่าง พอเสร็จแล้วเราก็ตัดออกเผื่อเย็บนะคะเผื่อเย็บ ประมาณครึ่งหนึ่งเซนถึงครึ่งนิ้ว อันนี้เอาเก็บไว้ให้ลูกค้าเผื่อมีปัญหา พอเสร็จแล้วเนี่ยลูกค้าเขาก็จะให้เก็บ ใต้แขนด้วยเนาะใต้แขนเนี่ยจะให้เก็บนิ้วครึ่ง นิ้วครึ่งเราก็วัดจากเส้นเดิมขึ้นมานะสามกระเบียดกลางออกแล้วเป็นนิ้วครึ่งนะคะ เราต้องเย็บก่อน พอเย็บตรงนี้ก่อนเดี๋ยวเราจะต้องมาเจาะ เจาะแขนหลังเจาะแขนหลังให้เป็น ให้กุ้นนะคะให้กุ้นอันนี้เนาะ จริงๆแขนเดิมเขามีมานะเนี่ยเจาะเนี่ยเนี่ย แหว่งมาเนี่ย เราก็หาวิธีเจาะนะคะ อันนี้คือขึ้นห้าห้านิ้วเห็นไหม ทีนี้วิธีเจาะเนี่ยเราจะต้องดูว่า มันต้องเจาะไปทางด้านชิ้นหลังเนาะ เราต้องดูนะเผื่อเจาะผิดนะคะอันนี้ชิ้นหน้านะคะอันนี้ชิ้นหลัง ชิ้นหลังกับชิ้นหลังเนาะเราก็ ถ้าของพี่นาพี่นาจะใช้คำนวณเอาเลยนะประมาณนี้ ประมาณนี้นะคะ ตีตั้งฉากมา พอเราได้แล้วเนี่ยเราจะตั้งฉากจากปลายแขนเนี่ยเข้ามาเลย ขีดเข้ามานะ มันไม่ลึกเท่าไหร่นะคะมันจะดูที่ผ้ากุ้นเดิมหรือเราจะเอา เศษผ้าที่เราตัดออกเนี่ยมากุ้นใหม่ก็ได้อันนี้แล้วแต่นะคะ มันก็จะประมาณนี้ จากใต้ท้องแขนขึ้นมาประมาณ สามนิ้วพอสามนิ้วเราก็มาขีดข้างนี้นะคะสามนิ้ว เราก็ตั้งฉากเข้าไปขึ้นไปแบบนี้ ตั้งฉากริมนี้ขีด ขีดว่าเราจะผ่าเท่าไหร่ เอากุ้นมาวางเนี่ยแบบนี้แล้วเราก็ขีด เสร็จแล้วเราก็ผ่านะคะต้องให้ดูว่ามันเป็นชิ้นหลังจริงๆนะเดี๋ยวผ่าผิดนะคะ เนี่ยเราก็ผ่าเข้าไป แบบนี้ เสร็จแล้วเราก็จะกุ้นนะคะ วิธีอมกุ้นเราก็ใช้กุ้นเส้นเดิมของลูกค้ามา อมเข้าไปใน อมเข้าไปในผ้าที่เราเจาะเมื่อกี้เนี่ยแล้วเราก็เย็บมาเลยนะ ตรงมุมตรงมุมเราขีบนิดนึง ขีบนิดนึงเพื่อให้เราโค้ง กุ้นโค้งมาง่ายๆ เนี่ยก็จะเป็นกุ้นแบบนี้ นะคะ ก่อนกุ้นเราจับผ้ากุ้นขึ้นมาดูก่อนของเดิมเขาเนี่ยเขาจะมีด้านล่างเนี่ยเขาจะแลบออกมาด้านบนเขาจะคือไม่เท่ากันเนาะ เราก็จะเอาด้านที่แลบออกมาไว้ข้างล่าง แบบเนี้ยเนี่ย แล้วเขาจะ เวลาเราเย็บไปเนี่ยมันจะพอดีนะมันจะ รองรับกันพอดีข้างล่างอ่ะ เวลางานที่เขาเอามาให้เราแก้เนี่ยมันเป็นอ่าเขาใช้ซองกุ้นสำเร็จเนาะมันก็จะกุ้นง่าย แต่เรามาใช้มือกุ้นแบบนี้มันจะยากนิดนึง จับเนื้อผ้าดันไปให้สุดๆเพราะว่าเวลาเรา เย็บกุ้นไปเดี๋ยวมันหลุด ถ้าเราไม่ดันไปสุดๆเนาะเนี่ยมันจะ มันจะหลุดได้ พอเสร็จแล้วเรากลับออกมาทางด้านผิดแบบนี้เนาะแล้วก็จับผ้ากุ้นเป็นแนวแบบนี้นะคะเพื่อที่เราจะเย็บก้น ก้นตรงนี้ ก้นตรงนี้ ก็จะย้ำนะ ย้ำปุ๊บปักเข็มไว้แล้วเราก็ดึง เย็บเฉี่ยวมาเลย เนี่ย เนี่ยเป็นลักษณะแบบนี้เฉี่ยวแบบนี้อ่ะเดี๋ยวเวลาเปิดออกมาปุ๊บข้างใน เขาก็จะเป็นเส้นตรงแบบนี้นะชิ้นบนเขาก็จะพับกุ้นแบบนี้นะคะชิ้นล่างยื่นออกมา เป็นแขนเชิ้ตผู้หญิงที่ใช้กุ้นเอา พอเสร็จแล้วนะคะเราเจาะเย็บตรงนี้เสร็จแล้วใช่ไหมเราก็จะมาเดินรูด เดินรูดปลายแขนให้เหมือนเดิม ใช้ได้ห่างสองเส้น งานจำนวนมันน้อยเราไม่ได้เปลี่ยนเป็นตีนผีเดินรูดเราก็ใช้มือรูด รูดเอา เดินห่างสองเส้น พอเย็บได้ห่างได้แล้วเราก็หยิบขึ้นมา หนึ่งเส้น หนึ่งเส้นนะด้านถูกนะคะด้านถูกส่วนสองเส้นนี้ก็ปล่อยไว้ข้างล่างแบบนี้เนาะแล้วเราก็รูดพร้อมกันแบบนี้นะคะ วิธีการรูด วิธีการรูดรูดทุกอย่างเลยถ้าเราใช้มือรูดจะทำลักษณะนี้นะ พอรูดไปได้ข้างหนึ่งมันรูดยากเราก็มาจับอีกด้านหนึ่งรูดแบบนี้ ทีนี้เวลารูดเราจะรูดเข้าไปเยอะเท่าไหร่เราต้องมาดูข้อมือข้อมือของลูกค้านะ เนี่ยข้อมือ เดี๋ยวทดสอบดูก่อนนะว่าหลวมหรือเปล่านะคะ อ่ะถ้าข้อมือพอดีเราไม่ต้องเก็บเข้านะคะเราก็จะมาเช็ค รอบข้อมือตัวนี้ว่า มันกี่นิ้ว ตัวนี้สิบนิ้วสิบนิ้วเราก็ต้องรูด ให้ได้สิบนิ้วนะคะ รอบเนี้ยให้ได้สิบนิ้ว แบบนี้ อันนี้ได้แล้วเนาะ ทำสองข้างให้เหมือนหรือเราจะใช้วิธีนี้เช็คก็ได้นะเนี่ยรูดเสร็จแล้วเราก็จับแบบนี้แล้วเราก็เอาขอบข้อมือมาแบบนี้นะคะพอเสร็จแล้วได้ทุกอย่างแล้วเราก็จะเข้าขอบข้อมือไว้เหมือนเดิม ทีนี้ตอนเข้าขอบเราจะต้องรู้ว่าชิ้นไหนเป็นชิ้นหน้านะคะด้านไหนเป็นด้านหน้า เราจะต้องจับดูจากชิ้นหน้าแบบนี้เนาะ ด้านไหนเป็นชิ้นหน้าแบบนี้ ถ้าด้านชิ้นหน้าเราจะต้องพับ อะไรเนี่ยธนูที่เราเจาะเนี่ยเข้าไปลงไปข้างในแบบนี้นะคะแล้วก็กระดุมจะอยู่ด้านบน เราก็เอาเนี้ยมาอมเลยแบบนี้ ไม่ต้องกัดไม่ต้องเนาเย็บเลย เย็บเป็นคิ้วอยู่ข้างบน เล็กๆ แขนเสื้อแบบนี้เขา เนี่ย เราก็จะเช็คนะคะ พอถึงประมาณนี้เราก็เช็คดูตรงนี้ดึงดึงตัวเสื้อนะคะ มาที่ขอบให้มันเท่ากันแบบนี้แล้วเราก็เย็บเลย เย็บเสร็จแล้วเราก็จะมาพลิกดูว่ามันติดไหมที่เราอมเนาะบางทีมันตกมันมีตกหล่น ก็ซ้ำไป เสร็จแล้วนะคะเราก็จะได้เสื้อเชิ้ต แขนผู้หญิงแบบนี้นะ พอเสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้นะ นี่ก็จะได้เป็นแขนเชิ้ตผู้หญิง สวยๆเนี่ย ใส่กระดุมไปแล้ว ด้านหลังจะอยู่ด้านบนนะ เราก็เก็บรายละเอียดไอ้ได้ที่เรา รูดนะคะแบบนี้ พอเสร็จแล้วเราก็มาเช็คความยาว เช็คอีกทีหนึ่ง ยี่สิบนิ้ว ยี่สิบนิ้วครึ่ง ก็โอเคนะคะเนี่ยก็มีเท่านี้นะวิธีตัดแขน เสื้อเชิ้ตแล้วก็ทำใส่ขอบเหมือนเดิมนะคะ